ขณะนี้ก็บ่มได้ 4 มื้อ 3 มื้อแล้วครับ บ่ม 3 มื้อ มันก็ใบสีเหลืองๆ หน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นแล้วก็จกออกมาจากถุงครับ จกออกมา ได้แค่นี้ครับ มันหน้าหนาว บ่มก็บ่เหลืองดี บ่มก็บ่เหลืองดีปานใด เริ่มหั่นแล้วครับ ครับพี่น้องครับ เมื่อซอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอานึ่งใส่ซึ้งครับ นึ่งใส่ซึ้ง แล้วก็เอานึ่งใส่ซึ้งนะครับ แล้วก็เอาส้มป่อนครับ ส้มป่อนหรือมะขาม มะขามเปียกนะครับ กำลังนึ่งใส่ซึ้งครับ เสร็จเรียบร้อยก็เอาส้มป่อนครับ ส้มป่อนอยู่นี่ ส้มป่อนต้องใส่หลายครับ ต้องใส่จำนวนหลาย
เป็นมัดเป็นมัดเลย
เอาส้มป่อนนี่ต้องมัดเป็นมัดก่อน เพราะว่าเวลายกออกก็จะได้ยกออกง่าย ยกส้มป่อนออกได้ง่ายๆ ยกออก จับมัดเป็นมัดครับ มัดเป็นมัด เวลาเอาออกเราก็จะได้เอาออกง่ายๆ ส้มป่อนตรงนี้นะครับ บ่ถ้าล้างก็ได้ ก็พยายามใส่ให้เต็มซึ้งนะครับ เพราะว่าหลายเท่าใดยิ่งดี ส้มนี่นะ ส้มป่อน อันนี้เป็นมะขามเปียก แกะแก่นออกมาแล้วครับ ถ้าหากว่าเฮาเอามะขามเปียกนี่ใส่ก็ได้ คันบ่มีส้มป่อน เอามะขามเปียกนี่ใส่ หลังจากที่นึ่งไปได้ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็มาเทน้ำคั้นมันออกครับ ให้น้ำคั้นมันออก นึ่งครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะ 1 ชั่วโมงครับ น้ำคั้นออกแล้วก็เอาน้ำใส่ใหม่ เอาส้มออกมาแล้วปีนครับ ปีน ทางยายก็เอาน้ำใหม่มาใส่แล้ว น้ำใหม่มาใส่แล้วก็ค้างอีก อีก เฮ็ดให้มันถูกต้องขั้นตอน เพื่อเอาน้ำใหม่ต้มอีก ให้นานพอสมควรครับ ประมาณ 1 ชั่วโมง ซอยตะไคร้ ซอยตะไคร้แล้วก็เอาเกลือใส่ เอาเกลือใส่ประมาณ 2 ช้อนชา นี่ก็ย่างไฟ ย่างถ่าน เพื่อให้มันแห้ง บ่แห้ง